พระพิฆเนศอันนี้พระพิฆเนศจ้ะ นี่ตรงนี้มี จะบอกให้ นั่งสังชื่อเสียงโด่งดัง พระพิฆเนศขี่สัง ชื่อเสียงโด่งดัง ใช่
นั่นนี่เรา เราเรามากระซิบข้างหูนะครับ เจ้าหนูทิพย์นะครับ ให้เตือน นะครับ พระพิฆเนศนะครับ ถึงพรที่เราขอนะครับ ถึงพรที่เราขอ นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ก็ของที่เอารุ่นแรก
หนูทิพย์นะครับ
แล้วติดให้ดีมากเลย รุ่นแรกที่เขาออกดังๆมีนะพี่ เป็นเนื้อระฆังสำริดเก่าทีนี้เป็นเนื้อสอง
เอา
นี่เป็นเนื้อระฆังอันนั้นหนึ่งร้อยบาทพี่
<laughs> นี่นะครับ คือ อ่าเจ้าหนูหูทิพย์ครับ คือเราเราสามารถที่จะมากระซิบข้างหูนะครับ ของเจ้าหนูทิพย์เตือน บอกว่าให้ให้ไปเตือนนะครับ พระพิฆเนศนะครับครับ ให้ขอพรให้พรที่เราขอเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ให้ไปเตือนนะครับ เราจะต้องกระซิบหูอีกด้าน แล้วก็ปิดหูของเจ้าหนู หูทิพย์อีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคครับ